ร้อยตำรวจเอกรัฐศรีแดง2504จากอำเภอชุมแพครับ
นี่เป็นตะไล2 ล้านครับ ตะไล2 ล้านกุดหว้า ความยาว6 เมตร
เพื่อเราเหลือ เรื่องเป็นการหัว95.07 วินาที
ไปเข้าที่เข้าทางเข้าลานจุดครับพี่น้อง ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นครับเหมือนบ้างไฟ
บรรยากาศ นี่กำลังหาศูนย์ครับหาศูนย์ หมุนหาศูนย์ นักข่าวช่อง 7
ดูด้วยบุรีอะไร มันดูแล้ว ไฟไม่มีบุหรี่
อันนี้ฐานจุดบั้งไฟเล็กครับ ตะไลแสน
ทางเรา ไม่มีนะครับ
ผู้นี้แม่นบ่ปีหน้านังเซ่ไป ผมขอนำบัตรนี่ครับผมว่าปีหน้าโทรมา
อะไรครับ
โทรมาว่าอย่างว่ามือไหนมือไหนนะ โทรมาสุดนี่นะ
ติดต่อทางนี้นะครับติดต่อนี่นะครับ เขาไปพบ ขออนุญาตกาฬสินธุ์8กาฬสินธุ์3
ว2กาฬสินธุ์3เป็น
มา จัดการรถหน่อยพันนึงเนี่ย วิ่งไปทำไมให้เขาไปทำไมมาจัดการหน่อย
รถคันไหนเป็น
เกียร์วีสีขาวเนี่ยจะวิ่งไปทำไมเขาไม่ได้ผ่านตรงเนี้ย
ผ่านไปหรือยังเป็น
ยัง
เดี๋ยวเรารอจุดนะครับ
การไฟฟ้ากุชินารายนะครับมันมอบรถเทียนมาด้วยนะหนึ่งคันให้บริการทุกปีครับบริการยกบั้งไฟ เมื่อกี้บอกว่า น้ำหนักบั้งไฟหมดเที่ยวโอ้ย ปั๊มแก๊สบ้านโนนสวรรค์หมู่ที่10
บอกน้องแบงค์บอกให้เขาถอยขยับออกไปก็ได้
ร่วมสนับสนุนมา 2,000 บาทนะครับแก๊สเบิร์ดคือว่าจากเติมแก๊สต้องไปที่ปั๊มแก๊สบ้านโนนสวรรค์นะครับ ครับในช่วงนี้ ทีมงานหมากอร่อยหอมกำลังจัดทำ
กาฬสินธุ์3มีตรงนั้นมีมอเตอร์แลนด์หรือไม่เปลี่ยนให้มอเตอร์แลนด์วิ่งไปดูไอ้ตรงรั้วที่เข้ามาเผื่อเขาเปิดแล้วไม่ปิดรถถึงเข้ามาได้
แจ้งอาสาที่อยู่
ขออนุญาตนะครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด สุพัฒน์มอเตอร์ ร่วมสนับสนุน 2,000 บาท
ขออนุญาต
กำลังจะจุดนะครับ เดี๋ยวผมต้องถอยห่างก่อนอันตราย
ฉันเพลหรือยังนะครับ
ครับ
ขอนิมนต์นะครับ
เราจะได้พูดประจำนะครับสำหรับคำพูดคำนี้ ก็คือท่านผู้ชมที่เข้ามา ขาก็เข้ามา ท่านรับเด็กเข้าไปนะครับ หลังเขียนเข้าไปชมนะครับ เป็นอย่างว่า จะวันกันที่เด้อ
กาฬสินธุ์2กุดหว้า3กาฬสินธุ์2กุดหว้า3
เนี่ย
ก็12นภา1มาแล้วบอก
ธงเขียวให้สัญญาณแล้วครับ
คุณน้ำต้าไปตรวจสอบอยู่ครับพี่
ธงเขียวขึ้นแล้วแสดงว่าผ่าน
ไป2 ล้านบ้างแรกธงเขียวแล้ว เนี่ยกาฬสินธุ์2แล้วครับ9 2นภา1ยังไม่มานะครับยังไม่รู้ เลยนะ28ยังไงฝาก สำนักงานใหญ่พ่อฟังช่องสพด้วยจะได้รู้2101 1
บอลลำพูไทย
บ้างที่เท่าไหร่เนี่ยบ้างอะไรแสนหรือหมื่น
ตะไล2 ล้านเบียนบ้างแรก
เอา8อะไร2 ล้านบ้างแรก1011113 8 3ขอหน้าว1 8 สมาตรงนั้น ให้มอเตอร์แลนด์113ไปช่วยไปเปลี่ยน
กำลังจะจุดครับ สัญญาณพลุขึ้นแล้วครับ
2 8 8
หาหลบต้นไม้ครับ จุดแล้วครับจุดแล้ว ตะไล2 ล้าน ครับขึ้นแล้ว ขึ้นอย่างสวยงาม สวยงามครับสวยงาม ล่มจะกลางหรือไม่ ลมไม่กลางลมไม่กลาง
ลมไม่กลางนะครับ
ลมไม่กลางครับลมไม่กลางหาที่หลบ
ดูบั้งไฟนะครับดูบั้งไฟทุกคนนะครับ ดูบั้งไฟทุกคนนะครับ
ลมไม่กลางนะครับ
ไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งแงนดู
แบบนี้อันตรายครับถ้าลมไม่กลาง
ครับค่อยๆหลีก กติกาของการดูบั้งไฟหลวงนะครับบั้งไฟใหญ่
ลงสู่ที่โล่ง
เพราะว่า ว7แจ้งกำลังอาสา ที่อยู่ในงานให้ว35ทางเลื่อนทางแยกเส้นที่จะไปกองอำนวยการเนื่องจากนภาหนึ่งใกล้ จะ ถึงแล้วยังไงว7แจ้งตามตัว35ด้วย ยังไม่ สินสอเรื่องนี้นะครับยังไม่21จากบุรวา
ขออนุญาตเสร็จสิ้นการไลฟ์
ได้21แล้วว7แจ้ง